หาเวลาดูหนังง่ายๆนะครับกับแอปพลิเคชันนี้เลยครับ H Movie นั่นเองครับซึ่งมีหนังมากมายเลยไม่ว่าจะเป็นหนังไทยหนังเทศหรือว่าจะเป็นที่คุณชอบมากก็คือซีรีส์เกาหลีนั่นเองนะครับซึ่งเรามี 30 เรื่องต่อเดือนเลยทีเดียวนะครับและแน่นอนที่สุดนะครับสิทธิพิเศษแบบนี้เนี่ยเรามีให้เฉพาะลูกค้า True Move H 3G Plus โตชัดเน็ตแรงถึงใจครับผม
เอาจบแล้วเหรอฮะ พอจบแล้วเหรอว่าเถอะผมก็นึกว่าจะมีหลายคนเท่านี้นะโอเคนะฮะขอยังนะฮะเดี๋ยวดูต่อเห็นว่ามี6คนด้วยกันใช่ไหมงั้นเดี๋ยวเราให้ดูยาวกันไปเลยนะครับ6คนด้วยกันชมเลย
วันนี้ผมมาแนะนำเพื่อนๆให้รู้จักกับ XTV Application นะครับ ก็ใครที่มีแอปนี้เนี่ยก็สามารถติดตามละครของผมหรือว่าเพื่อนๆ AF ทุกคนได้นะครับ ผ่านทางฟรีทีวีคือจะดูสดก็ได้ หรือว่าจะดูย้อนหลังก็ได้นะครับ หรือว่าจะ มีทางช่อง True Vision ด้วยเหมือนกันนะครับผ่านกว่าทั้งหมด 90 ช่องเลยครับผม สิทธิพิเศษนี้มีให้เฉพาะลูกค้า True Move H 3G Plus เท่านั้นโทรชัดเน็ตแรงถึงใจครับผม
เสียงคนหัวเราะเลยเหรอ
โทรศัพท์รุ่นนี้จะให้ดู
สวัสดีครับคชาครับผมวันนี้เพื่อนๆนะครับสามารถดาวน์โหลดเพลงของคชาแล้วก็เพลงของเพื่อนๆในค่าย True Fantasia ได้แล้วนะครับผมแล้วก็ยังมีเพลงจากศิลปินระดับโลกจากค่าย Universal Music ด้วยครับดาวน์โหลดง่ายๆครับจากแอปพลิเคชัน H Music เท่านั้นครับสิทธิพิเศษดีๆแบบนี้นะมีเฉพาะ True Move H 3G Plus โทรชัดเน็ตแรงถึงใจครับ สวัสดีครับคชา F8 ครับผมก็วันนี้คชานะมีแอปพลิเคชันสำหรับคนที่ชอบติดตามข่าวเนี่ยมาแนะนำให้ได้ดาวน์โหลดกันชื่อแอปพลิเคชันว่า H